สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ในหน้าที่ 26 นะคะ ในเรื่องของอดีตกับปัจจุบันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ และบอกชื่อสิ่งของนะคะเหล่านั้นให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น อดีตกับปัจจุบันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ภาพที่1นะคะคือภาพ เตารีดนะคะ เป็นเตารีดโดยที่ใช้เตา ถ่านนะคะ เราจะเรียกเตารีดถ่านนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ เราจะ ใช้เป็นเตารีดไฟฟ้านะคะ ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นนะคะ จับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะเขียนด้วยว่าภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นภาพของ สิ่งของเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ ให้โยงเส้นนะคะ ในหน้าที่ 26 ค่ะ เมื่อเรียนทำหน้าที่ 26 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางด้านที่อยู่อาศัยกันนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 31 ค่ะ เรามาดูนะคะว่าช่วงเวลาของอดีตกับปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูอดีตกันก่อนนะคะ ในแถบสีฟ้าๆนะคะ ลักษณะบ้านนะคะ ลักษณะบ้านในอดีตเนี่ย เราจะสมัยในอดีตเนี่ยจะนิยมปลูกสร้างบ้านนะคะ ด้วย การสร้างบ้านที่เป็นใช้ไม้นะคะในการสร้างบ้าน แล้วก็นิยมปลูกบ้านเนี่ยที่เป็น พื้นถุนนะคะ มีใต้ถุนสูงนะคะ ข้อดีของการมีใต้ถุนสูงเนี่ยก็คือเป็นทรัพยากรที่หาได้ง่ายในสมัยนั้นนะคะ ป้องกันน้ำท่วมใช้ประโยชน์จาก พื้นที่ชั้นล่างอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์นะคะ สารภาชนะ แล้วก็เก็บของทอผ้าตำข้าวนะคะ แต่ข้อเสียของการที่ใช้ไม้ในการปลูกสร้างบ้านเนี่ยก็คือ ไม่ทนทานนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเรานิยมสร้างบ้านนะคะ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยนิยมสร้างบ้านด้วยอิฐแล้วก็ปูน สร้างบ้านที่ติดพื้นนะคะ มีชายคาบ้านที่สั้นนะคะ หรือบางครอบครัวก็จะนิยมอาศัยอยู่ในตึกแถวนะคะ ข้อดีของการนิยมสร้างบ้านด้วยอิฐแล้วก็ปูนนะคะ ก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แต่ว่าข้อเสียนะคะ ข้อเสียคือบ้านเนี่ยก็คือร้อนกว่าบ้านไม้นะคะ บ้านปูนจะมีความร้อนกว่าบ้านไม้ เมื่อน้ำท่วมก็จะ เมื่อหน้าน้ำนะคะ หรือว่าน้ำท่วมเนี่ยก็คือจะทำให้พื้นบ้านของชั้นล่างเนี่ยทำให้ข้าวของเสียหายได้นะคะ แล้วก็ชายคาบ้านเนี่ยก็คือจะมีลักษณะที่สั้นสะฝนนะคะ หรือว่า สามารถสาดเข้ามาได้นะคะ เราไปดูภาพนะคะของบ้านในอดีตกันนะคะ ในสมัยนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ บ้านในอดีตนะคะ ก็คือนิยมสร้างจากด้วยไม้นะคะ แต่ปัจจุบันเป็นยังไงคะ สร้างด้วยอิฐแล้วก็ปูนนะคะ มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ เราไปดูความเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพกันค่ะ ด้านอาชีพนะคะ ในอดีตนะคะ คนไทยมีอาชีพหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรม หรือว่าทำไร่ทำนานั่นเองนะคะ บ้านเมืองมีความเจริญขึ้นเนี่ย ผู้คนนะคะก็คือไปประกอบอาชีพหลากหลายแตกต่างกันไป อย่างเช่น ไปเป็นคุณครู เป็นคุณหมอนะคะ เป็นนักมวยนะคะ ช่างตัดผม ช่างเย็บผ้า หรือแม้กระทั่งคนกวาดถนน เสริมสวยนะคะ เป็นพ่อค้า แม่ค้า หรือว่าเป็นตำรวจ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพนะคะ ส่งผลให้ผู้คนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองแทนชนบทนะคะ แล้วก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆ แทนการอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ที่เหมือนสมัยก่อนนะคะ อันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงนะคะทางด้านอาชีพค่ะ เห็นไหมคะ ดูภาพนะคะ สมัยก่อนก็คือผู้คนจะทำไร่ทำนานะคะ เลี้ยงสัตว์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เหมือนเปลี่ยนอาชีพนะคะ เข้ามาทำงานในเมืองกันมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 27 นะคะ ในหน้าไทยทำหน้า 26 เสร็จเรียบร้อยแล้วทำหน้า 27 ต่อนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูภาพแล้วเขียนอธิบายว่าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะคะ ในอดีตหรือปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ในหน้าที่ 27 ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 คือเป็นภาพอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ ภาพที่1เนี่ยก็คือเป็นการเดินทางนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีรถยนต์ใช้นะคะ เราจะใช้เดินทางเนี่ยโดยเกวียนนะคะ โดยใช้แรงจากสัตว์เลี้ยงนะคะ อย่างเช่นวัวควายนะคะ ในการลากจูงนะคะ ส่วนในปัจจุบันเนี่ยการเดินทางในปัจจุบันนะคะ ตอนมีรถยนต์แล้ว แล้วก็ใช้รถยนต์เป็นพาหนะนะคะ ก็คือมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ อีกหนึ่งภาพนะคะ อีกหนึ่งภาพ ในสมัยก่อนเนี่ยการเรียนหนังสือในอดีตนะคะ ส่วนมากเด็กชายนะคะจะไปเรียนหนังสือที่วัดกับพระสงฆ์ พระสงฆ์จะเป็น ผู้สอนหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้านนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ย นะคะเราก็จะเรียนหนังสือนะคะ จะย้ายมาเรียนหนังสือที่โรงเรียน โดยมีใครเป็นคนสอนคะ คุณครูเป็นคนสอนนะคะ อันนี้ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 26 และ 27 นะคะ นักเรียนเขียนด้วยดินสอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูมีการบ้านให้เรียนทำนะคะ หน้าที่ 28 และ 29 นะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วก็สามารถส่งได้เลยนะคะ ให้เรียนดูภาพแล้วบันทึกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูในข้อที่1นะคะ ข้อที่1นะคะ ภาพนี้คือภาพของตะเกียงนะคะ ตะเกียงเป็นของใช้ในอดีตหรือปัจจุบัน ตะเกียงเป็นของใช้ใน อดีตนะคะ การใช้งานของตะเกียงเป็นยังไงคะ ก็คือจุดให้ ความสว่างหรือว่าจุดให้แสงสว่างนะคะ ข้อดีของการใช้ตะเกียงในสมัยก่อนก็คือทำให้มีแสงสว่าง ข้อเสียเป็นยังไงคะ ถ้าใช้ไม่ระวังอาจจะเกิดอันตรายไฟไหม้ได้ อันนี้ให้นักเรียนเขียน เป็นการบ้านนะคะ หน้า 28 ถึงหน้า 29 มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ เราไปดูตัวอย่างอีก 1 ข้อนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นตะเกียงนะคะ ภาพที่ 2 ก็คือภาพของหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าเป็นของใช้ในปัจจุบันนะคะ การใช้งานเนี่ยก็คือเปิดให้ความสว่างนะคะ ก็คือเหมือนกันกับตะเกียงเลย ก็คือข้อดีก็คือให้แสงสว่างนะคะ ข้อเสียนะคะก็คือสิ้นเปลืองเงินในการจ่ายค่าไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าเราเปิด มากจนเกินไป ค่ะ ถ้านักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถถ่ายรูปนะคะ ส่งให้คุณครูดู ใน LINE หรือว่าใต้โพสต์ที่คุณครูจะโพสต์ในโน้ตไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ